ซ่อมจนได้เลยเนาะ <laughs> โอ้ยพังเต๋อวันนี้ซ่อมเองตะปูเองเลย
โอ้ย
คือเก่งแต่พ่อใหญ่
บ่เคย
หืม
แต่บ่เคยเฮ็ดได้
เออ ใช้ได้แล้วนี่
เฮ็ดได้นั่งได้เลย
นั่งได้ปะ
เดี๋ยว นอนก็ได้
เอาไว้ตรงนี้นี่ไง
โอ้ว่าสิตอบเลยตะปูเก นี่ว่าใส่คนละอย่างไม่ถูก
ถึกหูมันบ่ล่ะ
ว่าถือก็บ่ได้ดอกต้องตีตัวใหม่ตีตัวนี้มัน
เห็นหงบ่เนาะ <laughs> โอ้แก้ว80ยังแก้วแก้วแก้ว พ่อใหญ่ผู้บ่อยู่ซื่อๆซ่อมได้เลยเด้อหนูจับให้
อยากให้มัน
ให้หนูจับให้เอา มีการซอย <laughs> คุ้มตั้งแต่6 โมงเช้า แม่นสิธรรมดา <laughs> ฮอนบ่ <laughs>
ตัวนี้ก็ลองอีกเห็นบ่ลองไปให้มันรุดเลย
เออ
ตีใส่ตัวนี้
ล็อกไปเบิดแล้วเด้อพี่อ้อย
ล็อกไว้เบิด
<laughs> โอ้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 
โอ้ ขนาดว่าท่านแล้วที่ยัง
มันมืดพอบ่ยับไปทั้งปุ่นที่ล่ะ ไหน
โอ้ย พ่อมันจะไม่หวังยังวะ
อ๋อหอนเนื้อเลยนี่ได้แล้ว
ยับมันนี่จ้ะเนาะ อย่าไปพูดนะ
<laughs> ภูมิใจหลาย <laughs> ซ่อมได้โอ้ยอันนี้เอามาทักอีก
นั่งเบิ่ง
นั่งบ่
ทับทิบลงเลยไง
โอ้สำบายแล้วเหลือหวายบ่
ทิบลงไปแห้งให้มันหลุดเบิ่ง
ซ่อมได้ ฮักเบิดแล้วบ่เรียบร้อยแล้ว
ยังบ่ทันได้ตีเด้อตีจับไว้แต่หมดเยอะบ่นี่ตัวนี้
ตีล็อกไว้บ่ก็ตีล็อกที่ละ
ตีไว้บ่ คือตัวนี้บ่ให้มันหลุดบ่กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนบ่โอ้หิวข้าวแล้วบ่นี่
ใจเย็นๆ ทำอะไรต้องใจเย็นๆถ้าจะนั่งอย่างนี้ก็นั่งได้กว่า
<laughs> ขนาดใจเย็นๆได้นี่ตั้งแต่6 โมงเลย
นี่เอาแต่พวกนี้มาตี
จากที่มันผุพังรุดเบิดแล้วบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ซ่อมจนแล้วพุ่นน่ะสิให้เบิ่งได้นี่
ตีเลย นี่เอาตะปูนี่ตีเลย ตะปูโป้เขาตีมันจุดบ่ เนี่ยเขาก็ตะปูนิ้วตีกะไว้
ตีล็อกบ่
ตีให้มันล็อกไว้ตีไว้นี่ตีไว้
ไปหาใหม่มาแต่ไซมันพอดีอีก
โอ้หาเก็บเลย ได้เห็นมันได้เก็บไว้หมดเลยเห็นมันใหม่ไว้
พุ่นน่ะ มักเฮ็ดมักสร้างมักแปลง
อย่างนี้ ไม่ที่ ตีแนบอันนั้นหน้าตาเพื่อน เห็นเก็บไว้ ไปดูเขาก็
เสร็จแล้วพี่น้องเลยตีอีกน้อยหนึ่งก็เสร็จแล้วล่ะ ต่อไปจ้ะว่า
ตะปูเข็มกันจะได้ไว้อีก ตรงนี้ก็ใช้ได้แล้ว ตอนนี้ก็อยู่ไปก่อนก็ได้ เอาไว้ ตีใหม่นะสีจากเล็บปะฮะ เล็บเทีย
มันกระดาวเอา
เต
บ่ห่อนบ่
ห่อนอยู่แต่ว่ามันยังแล้วก็แยกเสื้อนี่มันบ่ห่อนหรอกเสื้อเนี่ย
ซ่อมพี่น้องเอ้ยซ่อมโต๊ะนั่ง ใกล้สิแล้วแล้วล่ะจักหน่อยนี่ ปอกได้ถอดซิป
แต่ตอนมัน
ถอดซิปออกได้
นี่ใส่ซักดีๆ อย่าไปหาอยู่หากินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เนี่ยเขาจะเฮ็ด ไปบ่เบิ่งเอา ไปบ่นั่ง
โอ้โหขยันเว้ย
จะทำมันดีๆไปหน่อย
ขัดใหญ่ ขัดเข้าไป จะทาสีบ่ มีสีเก่าเหลือมาเนี่ย อากาศร้อนเนาะ
ตอนนี้ หักช่าง เดี๋ยวจะหายังมาทัดใหม่ก็ได้ มือดอก ทัด ได้เลยมือดอกเครือ
เสร็จครับพี่น้อง หลังเสร็จแล้ว
เจ๊ฟังใครได้เข้าหันรุ่นเข้า ก็แตกก็แตก ตัวหน้าเป็นบท
เสร็จแล้วแล้วก็เสร็จนะพี่น้อย มักสอบมักแป้ง